สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็ขอโทษนะครับท่านใดที่ผมลงแนวทางช้าเนาะก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ผมก็ติดธุระนะครับพี่ๆเลยก็ แต่ละรอบบางครั้งอาจจะลงช้านะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ แนวทางของเราในรอบดึกก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาหรือเข้ามานานแล้วเนาะแต่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ก็ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานลาวกาชาดผมให้9กับ3ไปผลที่ออก73517นะครับของเราให้3436ออก35ซะงั้นนะครับ9ไม่มาเนาะใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่35นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้1กับ7ผลที่ออก49762ในรอบนี้ใครรูดที่7เข้าไปที่97นะครับ เนาะในตัวเจาะเรานะครับ9779นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับไอ้ดาวโจนส์ปกตินะครับให้0กับ8ผลที่ออก00875อันนี้เนาะในตัวเจาะเนี่ยไม่มีแต่ขั้นใดที่เอาตัวเด่นผมประกบคู่นะครับพี่ๆเข้าไปที่08ตรงๆนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับผม ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลข0กับเลข4สายรูดนะครับให้ไปที่เลข0 01 03 07 41 43 47 3ตัวนะครับผม407นะครับ นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับให้ไปที่เลข2กับเลข6สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 24 27 29 64 67 69นะครับ3ตัว624นะครับผม นะครับ ตามนี้นะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ เมื่อคืนนี้ มาเลขในตัวเด่นเลยเนาะ08 นะครับ0กับ 8 เข้าคืนนี้ก็ขอให้เด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆผมได้เลข 0 กับเลข 4 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 47 48 49 นะครับ 07 05 06 นะครับ 3 ตัว 0 4 8 นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ